พามาชมบรรยากาศหน้าหนาว ตอนนี้เป็นเวลา 9 โมงเช้า ที่นี่คือออสโล เมืองหลวงประเทศนอร์เวย์นะคะ จะมีภูมิลักษณะภูมิประเทศเป็นแบบภูเขาสลับซับซ้อน แล้วก็มีตึกและบ้านเรือนสร้างอยู่บนภูเขาและสร้างอาคารให้เข้ากับสภาพของธรรมชาติค่ะ คือบางตึกเราเห็นอยู่ข้างหน้า 2 ชั้น แต่ข้างหลังคือ 5 ชั้น เพราะว่าด้านหน้าของตึกอยู่บนยอดเขา ส่วนด้านหลังอยู่ปลายเขาประมาณนั้นนะคะทุกคน นี่คือบริเวณมุมสูง ให้เห็นว่าหน้าหนาวที่บอกว่าเราจะไม่ค่อยเห็นแสงแดดกันเพราะอะไร ก็เพราะว่ามันมีเมฆหมอกปกคลุมไว้แบบนี้ค่ะ เราจะไม่เห็นแสงแดดเลย พระอาทิตย์ขึ้นและตกตามเวลาปกติ แต่ว่าเราจะเห็นแต่ความมืดสลัวค่ะทุกคน แต่วันนี้เมฆเปิดฟ้าเปิด เริ่มเห็นแสงสว่างนิดหน่อยนะคะ จะมีบางวันเท่านั้นที่ท้องฟ้าแจ่มใส ก็คือหลังจากที่หิมะตกหนักๆ 2-3 วันนะคะ ท้องฟ้าจะปลอดโปร่งแจ่มใส ทำให้เราเห็นแสงแดดและเห็นพระอาทิตย์ขึ้นและตก ตอนนี้นะคะ ต้นเดือนธันวาคมพระอาทิตย์ขึ้น 9 โมงครึ่ง ตกบ่ายโมงครึ่งถึงบ่าย 2 นะคะ นั่นก็คือช่วงเวลาของแสงสว่างตั้งแต่ 10 โมงถึงบ่าย 2 นั่นเองค่ะ หลังบ่าย 2 ก็พระอาทิตย์ตกดินแล้วนะคะทุกคน นี่คือบรรยากาศมืดมืดสลัวสลัว 9 โมงเช้า เป็นสาเหตุที่ทำให้เราไม่เห็นแสงแดดเลย ก็คือเมฆที่ <laughs> ปกคลุมหนามากอยู่บนท้องฟ้าค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกคนทุกท่าน วันมาถึงที่ทำงานแล้วนะคะ คลิปในที่ทำงานในวันไหนที่วันทำงาน วันก็ขอมาเล่าเรื่องราวชีวิตส่วนตัวให้ทุกคนทุกท่านได้รับฟังค่ะ อีก 2-3 วันนี้วันจำเป็นจะต้องไปหาหมอทุกคน วันขอพูดถึงระบบรักษาพยาบาลของประเทศสวีเดนและประเทศไทยที่หลายๆคนน่ะ แม้แต่ฝรั่งเองเขาก็บอกว่าทางการแพทย์ประเทศไทยของเราอ่ะติดอันดับต้นๆของโลกเลยนะคะ ในเรื่องของการรักษาพยาบาล ความแบบรวดเร็วในการรักษาอะไรต่างๆนะคะ ส่วนวันนะคะมีปัญหาเรื่องฟันทุกคน เมื่อเราแก่แล้วฟันเราก็จะร่วงจะหักเป็นธรรมชาติ <laughs> วันมีเพื่อนเป็นหมอฟันอยู่ที่กรุงเทพนะคะ เหมือนที่วันเคยเล่า แล้วก็มีคุณอาคนสองคน คนสองคนไปตามไปทำฟันกับเพื่อนวันด้วย ที่วันบอกว่าเพื่อนวันมือเบามาก สามีวันยกให้เพื่อนวันเป็น หมอฟันที่รักษามือเบาแล้วก็ทำดีมากอะไรประมาณนั้น วันจะรักษารากฟันทำฟันอะไรแบบนี้กับเพื่อนวันอยู่แล้ว แต่ว่า 3-4 ปีตั้งแต่โควิดอะค่ะ วันยังไม่ได้กลับไปหาเพื่อนอีกเลย แล้วทีเนี้ยมันมีปัญหาตรงอยู่ๆฟันก็หักซีกหนึ่งครึ่งหนึ่งทุกคน โอ้โห วันอยู่ในสภาพฟันหักครึ่งหนึ่งแบบแต่มันไม่หลุดนะคะ มันไม่หักนะคะ เพราะว่าฟันวันมันมีที่ครอบฟันไว้ แล้วทีเนี้ยวันก็ไปหาหมอฟันเพื่อที่จะไปบอกเขาคลินิกใกล้บ้านเดินมาประมาณ 5 นาทีก็ถึง แต่ว่าหมอไม่มีคิวให้เราค่ะทุกคน 2 อาทิตย์แล้ววันยังไม่ได้คิวทำฟันเลย หมอก็ถามอย่างเดียวว่าเธอปวดไหม เธอปวดไหม ถ้าปวดเขาจะรัดคิวให้วัน แต่วันน่ะกลัวว่าตัวเองน่ะจะปวดมากๆ เพราะว่าการปวดฟันมันก็คือเกี่ยวกับระบบประสาทเนาะ มันจะทำให้เราแย่ได้นะคะทุกคน แล้ววันจะได้คิวในอีก 2 อาทิตย์ถัดไปทุกคนเอ้ย ต้องอดทน ต้องพยายามไม่ให้อะไรไปกระทบกระเทือนฟันซีกที่มีปัญหา แล้วนอกจากนั้น ระบบสาธารณสุขอื่นๆ ก็ยากไม่ง่ายเหมือนอย่างเมืองไทยไปรับฟังกันค่ะ เรื่องของสาธารณสุขและการแพทย์นะคะ ในเรื่องของการเจ็บป่วยบางอย่าง หรือการตรวจสุขภาพบางอย่าง ผู้หญิงจะมีตรวจมะเร็งเป็นช่วงๆนะคะ มะเร็งภายใน มะเร็งเต้านม ซึ่งเขาจะนัดเรา เราก็ต้องไปตรวจอย่างตัววันเองนะคะ ถ้าตรวจมะเร็งเต้านมวันจะต้องไปโรงพยาบาลศูนย์ที่อยู่ไกลจากบ้านเรา 150 กิโลเมตรค่ะ แต่ถ้าเป็นมะเร็งภายในก็คือตรวจในเมืองที่วันอยู่ได้เลยเดินไปถึงได้ แต่ถ้าเป็นผู้ชายอายุวัยเลย 65 ปีขึ้นไป จะได้รับการนัดตรวจสุขภาพแบบครบวงจรนะคะ อย่างสามีวันไปตรวจทุกปีปีละ 2 ครั้ง แต่ละครั้งไปคนละโรงพยาบาลเลยทุกคน แล้วก็ไปไกลจากบ้านเรามากๆเลยค่ะ แล้วพรุ่งนี้สามีวันมีนัดไปตรวจ แล้วก็คือแกก็จะเวลาที่หมอนัดเป็นเวลาเช้ามาก แกไม่สะดวกที่จะขับรถมาส่งวัน วันก็เลยคุยกับหัวหน้าว่าวันขอหยุดวันนี้เพื่อที่จะได้ไปกับแกนะคะ การนัดการตรวจบางครั้งนะก็คือเราเลือกวันเวลาไม่ได้ ถ้าสมมุติว่ามันเป็นการตรวจที่ต้องใช้เครื่องมือที่มันมีคิวเต็มตลอดทั้งปี เขานัดวันไหนเราต้องไปวันนั้น มันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ถ้าเราเจ็บป่วยก่อนหน้านั้นล่ะ โอ้โห ทำนัดหมอยากมากทุกคน นี่คือระบบการแพทย์ในสวีเดนนะคะ อาทิตย์นี้นะคะ ทั้งอาทิตย์เลยกลายเป็นว่าเราสองคนสามีภรรยาเนี่ย <laughs> มีนัดกับหมอทั้งคู่ค่ะ ส่วนวันนะคะ วันขออนุญาตเล่าว่าวันมีความภาคภูมิใจในตัวเองนิดนึงค่ะ สามีวันถามว่าจำเป็นที่เขาจะต้องไปด้วยไหม เพราะว่าไปคลินิก ศัพท์ที่ใช้พูดนะมันเป็นทางการนะคะ วันได้บอกว่าวันอยากลองไปเอง วันไปมา2รอบแล้วนะคะทุกคน ด้วยการช่วยเหลือตัวเองทุกคน คือวันมีความภูมิใจในตัวเองตรงที่ วันไม่ได้เข้าเรียนตามหลักสูตรค่ะ วันใช้วิธีการเรียนรู้ด้วยตัวเองผ่าน YouTube ผ่านเว็บไซต์ที่เขาสอนภาษาสวีเดนฟรีนะคะ สอนภาษาอังกฤษฟรี วันมาเป็นเมียฝรั่งเนี่ยด้วยความที่พูดภาษาอังกฤษไม่เก่งเลยค่ะ เอาตัวรอดได้แต่ไม่ถึงกับขนาดสื่อสารกับหมอได้อะไรประมาณนั้นนะคะ รอบนี้คือวันช่วยเหลือตัวเองได้วันเลยมีความภาคภูมิใจในตัวเองมากทุกคน วันก็อยากจะบอกทุกคนนะคะว่าเราอย่ากลัวการใช้ภาษาค่ะ ให้เราพูดไปเลยเจ้าของภาษาเนี่ยเขาจะเอ็นดูและเข้าใจว่าเออเราเป็นพวกต่างด้าวนะ เราไม่ได้เก่งภาษาของเขาหรอก เขาก็จะช่วยเราค่ะ ทีนี้วันก็บอกสามีว่าวันอยากไปเอง พอวันพูดภาษาสวีเดน คือวันเป็นคนที่พูดภาษาสวีเดนผสมกับภาษานอร์เวย์นะคะทุกคน เพราะว่าวันเรียนรู้ทั้งสองภาษาแล้วในหัวมันเอาไปผสมกันมั่วตัวนะคะ แต่ว่าหมอที่เขาอยู่ที่คลินิกเขาก็พยายามเข้าใจ พอวันน่ะต้องการสื่อสารภาษาสวีเดนมากๆ ต้องการใช้ภาษามากๆนะคะ แล้วทีเนี้ยหมอเขาก็เลยบอกว่าฉันว่าเราพูดภาษาอังกฤษกันดีกว่านะ เพราะว่าภาษาที่วันใช้อ่ะมันจะกลายเป็นภาษาอังกฤษผสมสวีเดนผสมนอร์เวย์ พอพูดเป็นภาษาอังกฤษ เออ สื่อสารกับหมอรู้เรื่องทุกคน วันก็ <laughs> ภูมิใจในตัวเองแหละว่าเออเราไม่ต้องพึ่งสามีไม่ต้องพึ่งล่าม คือเราพยายามใช้ความสามารถของตัวเองนะคะ ก่อนที่วันจะไปคลินิกไปหาหมอนะคะ วันก็นั่งเปิดเว็บไซต์ค่ะ เข้าไปใน Google นั่นแหละ แล้วบอกว่าไปหาหมอภาษาสวีเดนพูดคำว่าอะไร วันจะได้ศัพท์บางศัพท์ คือตอนนี้เรียกว่าวันได้ศัพท์ค่อนข้างเยอะนะคะ วันก็เลยไปอ่านเพิ่มเติมค่ะว่าศัพท์คลินิกเกี่ยวกับฟัน พูดว่าอะไรฟันโยกฟันหักถอนฟันอุดฟันทำความสะอาดฟัน พูดว่าอะไรนะคะ แล้วก็จำจำไปค่ะ แล้วก็แคปหน้าจอมันเอาไว้ค่ะ เวลาพูดปั๊บวันก็จะพูดประโยคกับหมอว่า Ursäkta, jag kan icke bra svenska men jag ska prova prata med dig ขอโทษนะคะ ฉันพูดภาษาสวีเดนไม่ค่อยเก่ง แต่ว่าฉันอยากที่จะทดลองสื่อสารเป็นภาษาสวีเดนกับคุณค่ะ หมอเขาก็จะเข้าใจว่า อ๋อ โอเค det går bra ก็คือได้ได้มันจะดีมากเลย ลองลองดูทีนี้นะคะ เขาก็จะเข้าใจว่า อ๋อ เราไม่เก่งภาษาแล้วเราก็ค่อยๆพูดค่ะ วันพูดไปด้วยวันเปิดไอ้รูปที่วันแคปประโยคสนทนากับหมอไว้ด้วยนะคะ เขาก็เลยดูดูแล้วเขาก็เลยบอกว่าแล้วภาษาอังกฤษละเธอ เราทุกคนก็ไม่ต้องกลัวนะคะ การสื่อสารภาษาคือฝรั่งหรือชาวต่างชาตินะเขาจะพยายามเข้าใจเราค่ะ เขาจะพยายามฟังเรา แล้วก็เดาประโยคการพูดภาษาของเรา แล้วก็คาดเดาว่าเราหมายถึงอะไร เขาจะพยายามเข้าใจเรา แล้วจะไม่มีการตำหนิเด็ดขาด ก็ลองเอาอันนี้เป็นเทคนิคได้นะคะ ด้วยความมั่นใจในตัวเองแหละทุกคน เราเอาตัวรอดได้ มาคลินิกทำฟันคนเดียวจ้า นี่คือบรรยากาศภายในนะคะ ตอนนี้กำลังนั่งเรียกรอคิวอยู่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะทุกคน เอ้ย พูดได้ตามปกติ แต่ว่าปากยังคงมีความชาอยู่เลยนะคะ ใช้เวลาไปทั้งหมด 1 ชั่วโมงครึ่ง โอ้ ส่วนสามีนะคะ ผู้ชายวัยอายุ 65 ปีขึ้นไป จะได้รับการตรวจสุขภาพ ก็วันพยายามทำความเข้าใจนะคะ ว่าเขาตรวจอะไรบ้าง แต่ปีหนึ่งจะมีจดหมายนัดตรวจ 2-3 รอบค่ะ ส่วนรอบนี้เราต้องมาในโรงพยาบาลศูนย์ที่เรียกว่าตรวจทรวงอกนะคะ อีกเมืองหนึ่งค่ะ นี่คือบรรยากาศที่โรงพยาบาล ขับรถมาประมาณ 1 ชั่วโมงค่ะทุกคน กับคุณสามีที่ไม่ยอมให้เราถ่ายรูปเขา ถ่ายคลิปเขาลงในคลิปนะคะ เราก็เดินตามหลังอยู่ห่างๆ อย่างห่วงๆ ไปค่ะทุกคน ตอนนี้ก็นั่งรอสามีไปตรวจสุขภาพนะคะ ทุกคน ก็เป็นการตรวจสุขภาพปกติ ส่วนตัววันเองแวะมาโรงพยาบาลแล้วก็เลยได้มาฉีดวัคซีนโควิดเข็มที่ 4 ค่ะทุกคน ก็นั่งรอ ส่วนด้านนอกนั้นหิมะตก แล้วก็เมืองนี้หิมะตกหนามาก หนาวกว่าเมืองที่วันอยู่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ใช้เวลาตรวจประมาณ 15 นาที ทางเดินวันนี้คือโอ้ย เป็นลานสเก็ตน้ำแข็ง ต้องเดินแบบประคองเอาร่างตัวเองไม่ให้ล้ม แต่ก็ไถลไปหลายรอบมากเลยค่ะ นี่คือบรรยากาศรอบๆ เมืองนี้นะคะ มีบ้านรูปทรงเก่าๆ ของสวีเดนให้เราเห็น วันเป็นคนที่ชอบดูแบบบ้านรูปแบบบ้านที่อยู่อาศัยมากๆ เลยค่ะ แต่ก็เหมือนอย่างที่ว่าไม่ค่อยได้รับการสนับสนุนจากคนขับรถเท่าไหร่นะคะ อยากเข้าไปในหมู่บ้าน อยากเก็บภาพสวยๆ ให้ชม เราก็ได้เห็นได้เท่านี้ นี่คือเมืองซับแฟลสวีเดนนะคะ ที่มีศูนย์โรงพยาบาลสำหรับการตรวจสุขภาพ กับเมืองรอบๆ ที่อยู่บริเวณใกล้เคียงกันนะคะ ก็จะถูกนัดมาตรวจบางโรค บางเครื่องมือจะมีที่นี่ ส่วนเมืองที่วันอยู่เป็นเมืองเล็กๆ ค่ะ ไม่มีเครื่องมือการตรวจเฉพาะด้านมากมายนักนะคะ เราจะถูกส่งมาที่โรงพยาบาลศูนย์ใกล้เคียงมากกว่าค่ะ เราก็ชมบรรยากาศเมืองนี้จะเป็นเมืองที่ค่อนข้างใหญ่นิดนึงนะคะ ใหญ่กว่าเมืองที่วันอยู่ เรียกว่ามากๆ เลยล่ะค่ะ เราก็ได้เห็นบรรยากาศเมืองอื่นๆ บ้างนะคะ เก็บภาพความสวยงามมาให้ชม ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นตึกเก่าบ้านเมืองรูปทรงเก่าๆ สวีเดนเป็นประเทศที่มีความอนุรักษ์ความดั้งเดิมเอาไว้ได้ดีมากๆ เลยค่ะ สำหรับตัววันเองที่ชอบความวินเทจความเก่านะคะ จะหลงใหลการมีชีวิตอยู่ที่สวีเดนและชอบความเงียบสงบของที่นี่มากๆ เลยค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ แล้วก็ทำให้ผู้ชมได้รับความสุขและมีความรู้ไปพร้อมๆ กันนะคะ ต้องขอขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคนทุกท่านมากนะคะ สวัสดีค่ะ
ความมืดปกคลุม และวิถีชีวิตสัญจร ต่างอาทรซึ่งกันและกัน มีความรักงดงาม มีความผูกพัน มีเธอมีฉันปันไออุ่น อยู่กันอย่างนี้ วิถีแห่งเสรีชน ดังอาทิตย์อัสดง อบอุ่นลง อบอุ้มด้วยจันทรา